สวัสดีครับผม วันนี้มาใส่ปุ๋ยยูคาครับพี่น้อง มีปุ๋ยชั้นดีเลยครับ ใส่ปุ๋ยยูคาครับพี่น้อง เห็นบ่ ต้นยูคากำลังโตสวยๆ ครับ ใส่ห่างประมาณ 1 ศอกนะครับ ระหว่างมาหาตัวนี้ ประมาณ 1 ศอกนะครับ ใส่ใกล้เหง้าบ่ได้นะครับ อันตราย ใส่ห่างๆ ไว้นะครับพี่น้อง ยูคากำลังสวยนะครับ ฝากติดตามนะครับ ท่านใดจะปลูกยูคานะครับ ของผมปลูกเดือนสิงหาคมนะครับ ก็ปลูกหล้าจักหน่อยนะครับ ประมาณว่ากลางฝนนะครับพี่น้อง กลางฝน ต้นยูคาโตเท่านี้นะครับ บ่ฮู้ว่าจะรอดแล้งส่ำใดนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เพื่อศึกษาเรียนรู้ไปนำกันนะครับพี่น้อง ปลูกต้นยูคากลางฝนนะครับเนาะ ถ้าปลูกต้นฝนมันจะใหญ่กว่านี้นะครับพี่น้อง อันนี้ครับเพื่อการเรียนรู้นะครับ ผมก็ปลูกมันใส่นะครับ ปลูกมันใส่สองร่องนะครับ สองร่องนะครับ แล้วก็บาร่องนะครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ บาร่องนะครับ เพื่อหยัง เพื่อจะกลบปุ๋ยด้านขวาและก็ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เอารถวิ่งรดน้ำฤดูแล้งนะครับพี่น้อง ตัวนี้นะ ทางซ้ายนี่ก็ปลูกมัน ทางขวานี่ก็ปลูกมันนะครับพี่น้อง กับผมเฮ็ดจั่งซี้นะครับ เพื่อได้หดน้ำยามแล้งนะครับเนาะ เพื่อสะดวกต่อการรดน้ำนะครับ ผู้ใดสนใจปลูกยูคานะครับ ปลูกครั้งเดียว อยู่ได้ตลอดชีวิตนะครับ ชั่วลูกชั่วหลานนะครับพี่น้อง ต้นยูคาเฮา รอดบ่รอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับพี่น้อง ต้นยูคานะครับ เมื่อยจากเฮ็ดปลูกหลายๆ อย่างมาแล้วนะครับ เฮาก็หันมาปลูกยูคานะครับพี่น้อง ยูคานะครับ ผมปลูก 3 เมตร 10 นะครับ ความห่างของร่อง ระยะต้นนี่ประมาณ 2 เมตรกับเมตรหนึ่งนะครับพี่น้อง เพราะว่าจะปลูกให้มันได้เมตรหนึ่งนะครับ บางช่วงก็ได้ 2 เมตร บางช่วงก็ได้เมตรหนึ่งนะครับ ที่แน่ๆ คืออยากได้เมตรหนึ่งนะครับพี่น้อง เพื่ออยากให้ยูคาได้จำนวนหลายนะครับพี่น้อง 3 เมตร 10 ก็มีนะครับ ระยะซ้ายขวา ระยะร่อง ระยะต้นนี่จะเอาให้มันได้เมตรหนึ่งนะครับพี่น้อง จะปลูกไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง มีเวลาเฮาก็ปลูกยูคานะครับพี่น้อง ระยะห่างของแถว 3 เมตร 50 ก็มีนะครับ มีสองแบบเนาะ 3 เมตร 10 กับ 3 เมตร 50 นะครับพี่น้อง เบิ่งๆ แล้วก็ 4 เมตรนะครับ พอดี พอดีในการปลูกยูคาพันธุ์ธรรมดานะครับ เน้นพันธุ์ธรรมดาเนาะ เฮาปลูก 4 เมตรเนี่ยเหมาะสมนะครับ เพราะว่าเหง้ามันใหญ่นะครับพี่น้อง มันเลี้ยงลูกได้หลายโตได้หลายต้นนะครับพี่น้อง ก็เลยอยากได้จัก 4 เมตรนะครับ ภายภาคหน้าถ้าได้ปลูกอีกก็จะเอาจัก 4 เมตรนะครับ ถ้าบ่ได้ปลูกก็บำรุงรักษาไปนะครับพี่น้อง ก็คือเน้นต้นให้มันถี่เข้านะครับ เพื่อการแต่งกอและก็ให้รถเข้าได้ง่ายนะครับ ในการจัดการหญ้านะครับ สาเหตุที่ปลูกถี่ขึ้นนี่นะครับเนาะ เพื่อให้จำนวนต้นมันหลาย และก็เฮาแต่งซ้ายขวานี่ทั้งสองข้างนี่ ให้มันรถเข้าง่ายสะดวกสบายนะครับพี่น้อง นี่คือเหตุผลของการปลูกถี่นะครับ อันนี้เว้าจาภาษายูคานะครับพี่น้อง ท่านใดสนใจ ปลูกไปเรื่อยๆ นะครับ เอาแบบสบายใจของเกษตรกรหลายๆ ท่านนะครับ ผู้สนใจยูคาเนาะ บ่สนใจก็บ่เป็นหยังนะครับ ฟังไว้เพื่อเป็นประสบการณ์นำกันก็ได้นะครับพี่น้อง บ่ปลูกก็ได้ ผู้ใดปลูกน้อยปลูกหลายก็ตามความต้องการนะครับ คลิปนี้ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม